ข้อที่ยี่สิบนะครับ ข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์มีสองฉบับ ฉบับแรกมนัสทำได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนเต็ม แปดสิบ นะครับ ฉบับที่สองมนัสทำได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนเต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ จงหาว่ามนัสทำข้อสอบวิชานี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ของคะแนนเต็มนะครับ ข้อนี้เรามาหาคะแนนเต็มรวมก่อนว่าเท่าไหร่นะครับ เราเห็นว่าฉบับแรกเนี่ยเต็ม แปดสิบ คะแนน ฉบับที่สองเต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนน เอาเขียนเลยนะครับ คะแนนเต็มรวม แปดสิบบวกด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับ สองร้อย คะแนน แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะหาว่า ฉบับแรกเนี่ยทำได้กี่คะแนน เขาบอกว่าฉบับฉบับแรกเนี่ยทำได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนเต็ม แปดสิบ คะแนน ขอสมมุติให้ฉบับแรกทำได้ A คำว่าทำได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความหมายคือ จะได้ เจ็ดสิบห้า ถ้าเกิดเต็ม หนึ่งร้อย แต่ฉบับแรกเนี่ยไม่ได้เต็ม หนึ่งร้อย ครับ ฉบับแรกเต็มเพียง แปดสิบ นะครับ ฉบับแรกเต็มเพียง แปดสิบ คะแนน ย้าย แปดสิบ ไปทางขวานะครับ กลายเป็น A เท่ากับเศษ เจ็ดสิบห้า ส่วน ร้อย คูณด้วย แปดสิบ ตัดศูนย์ตัดศูนย์ ใช้ไม่ห้านะครับ ห้า สอง สิบ ห้าคูณหนึ่งได้ห้า เจ็ดลบห้าเหลือสอง ห้า ยี่สิบห้า ต่อไปใช้แม่สองครับ สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด A เท่ากับ สิบห้าคูณสี่ได้หกสิบครับ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าฉบับแรกเนี่ยทำได้ หกสิบ คะแนน ต่อไปนะครับ เราจะหาว่าแล้วฉบับที่สองล่ะทำได้กี่คะแนน แล้วเอามารวมกับฉบับแรก แล้วเดี๋ยวคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ อ่า ขอสมมติให้ฉบับที่สองทำได้ B คะแนนนะครับ โจทย์ข้อที่บอกว่าฉบับที่สองนั้นทำได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนเต็มหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับความหมายคือ อัตราส่วนระหว่างคะแนนที่ได้ต่อคะแนนเต็มเป็นเจ็ดสิบต่อหนึ่งร้อย แต่ข้อนี้เนี่ยฉบับที่สองไม่ใช่เต็มหนึ่งร้อยนะครับฉบับที่สองเนี่ยเต็มหนึ่งร้อยยี่สิบ จะได้กี่คะแนนเนาะ อันนี้คือเต็ม ย้ายหนึ่งร้อยยี่สิบไปทางขวาเลยครับ มันก็จะกลายเป็น B มีค่าเท่ากับ เศษเจ็ดสิบส่วนร้อยคูณด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัดศูนย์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 สิบสองเจ็ด แปดสิบสี่ น้องๆครับเราเห็นว่าฉบับแรกเนี่ยได้หกสิบคะแนนฉบับที่สองได้แปดสิบสี่คะแนน แค่นี้นะครับเราก็จะหาคะแนนรวมสองฉบับก่อนว่ารวมสองฉบับเนี่ยคะแนนเต็มสองร้อยเนี่ย ได้กี่คะแนนแล้วเดี๋ยวเราค่อยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ รวม ได้ หกสิบ บวกด้วยแปดสี่ เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คะแนนครับ คะแนนรวมทำได้หนึ่งร้อยสี่คะแนนหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คะแนนอ่าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ขอสมมุติให้คิดเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันความหมายคือได้ สี่ ถ้าเกิดเป็นร้อย ได้ สี่ ถ้าเกิดเป็นร้อยอ่าแต่เราไม่ได้ได้ สี่ นะครับ เราทราบได้ว่าสองฉบับได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่และเราทราบได้ว่าไม่ใช่เต็มหนึ่งร้อยครับ เราทราบว่าเต็มสองร้อยครับ นี่ อัตราส่วนของ คะแนนที่ได้ต่อคะแนนเต็มเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ต่อสองร้อยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ได้เท่าไหร่ถ้าเต็มร้อยครับ ย้ายหนึ่งร้อยไปทางขวากลายเป็น C มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ส่วนด้วยสองร้อยครับคูณด้วยหนึ่งร้อย ตัดชึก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 สองหนึ่ง สองสองเจ็ดสิบสี่สองคูณสองได้สี่ครับ คำตอบข้อนี้คือเจ็ดสิบสองครับ รวมสองฉบับทำได้เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ คำตอบข้อนี้ตอบเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ารีบจดให้เสร็จนะครับในข้อที่ยี่สิบ ใครไม่เข้าใจข้อนี้ถามนะครับ หน้าที่ห้าสิบสองนะครับ ข้อที่ยี่สิบสองครับ เขาบอกว่าในการสอบไล่ครั้งหนึ่งผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดสอบได้ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้ที่ได้คะแนนต่ำสุด สอบได้ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดและต่ำสุดมีคะแนนต่างกันอยู่ สองร้อยแปด คะแนน ถ้าการสอบไล่ครั้งนี้ถือเกณฑ์ตัดสินได้ตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ สอบผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสอบได้ ไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสอบตกอยากทราบว่าผู้ที่สอบได้จะต้องได้คะแนนอย่างน้อยกี่คะแนน ข้อนี้นะครับเราต้องหาก่อนว่าในการสอบครั้งนี้คะแนนเต็มเท่าไหร่ สมมุติให้ คะแนนเต็มหนึ่งร้อยเอ่อคะแนนเต็มเป็น x นะครับให้คะแนนเต็ม เป็น x คะแนน สมมุติให้คะแนนเต็มเป็น x คะแนน โจทย์ข้อนี้ถามบอกว่าผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดเนี่ยได้ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าผู้ที่ได้คะแนนต่ำสุดอยู่ สองร้อยแปด คะแนน สมการข้อนี้จึงเป็นได้คะแนนสูงสุด เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ คือเศษ เจ็ดสิบสอง ส่วนหนึ่งร้อย คูณกับคะแนนเต็มก็คือ x ลบกับคะแนนต่ำสุดก็คือ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เศษ สี่สิบหก ส่วนหนึ่งร้อย ไปคูณด้วย x นี่แหละครับน้อง นี่แหละครับน้องคะแนนสูงสุดลบด้วยคะแนนต่ำสุด แล้วมันจะต่างกันอยู่ สองร้อยแปด คะแนน ลบไปแล้วได้ สองร้อยแปด น้องๆครับ เจ็ดสิบสองส่วนร้อย x ไปลบกับ สี่สิบหกส่วนร้อย x เจ็ดสิบสองลบกับ สี่สิบหก มันก็จะได้ออกมาเป็น ยี่สิบหกส่วนร้อย x นะครับเท่ากับ สองร้อยแปด แก้สมการเลยนะครับย้าย ยี่สิบหกส่วนร้อยไปทางขวากลายเป็น x มีค่าเท่ากับ สองร้อยแปด คูณด้วยหนึ่งร้อย แล้วส่วนด้วย ยี่สิบหก ยี่สิบหกใช้แม่สองตัดเลย สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก สอง หนึ่ง สอง สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ สอง สี่ แปด ต่อไปนะครับใช้แม่สิบสามตัดทอนสิบสาม หนึ่ง สาม สิบสาม แปด หนึ่งร้อยสี่ เอาแปดคูณหนึ่งร้อยได้แปดร้อยครับ แสดงว่าคะแนนเต็มแปดร้อยคะแนน แสดงว่าคะแนนเต็มแปดร้อยคะแนน แต่โจทย์ข้อนี้ถามว่าถ้าเอาเกณฑ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเกณฑ์วัดว่าสอบผ่านหรือสอบตกนั้น จะต้องได้อย่างน้อยกี่คะแนนจึงสอบผ่าน เราก็คิด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของแปดร้อยเพราะฉะนั้นนะครับ ต้องได้อย่างน้อย ต้องได้อย่างน้อย เศษหกสิบส่วนร้อย คูณด้วยคะแนนเต็มคือแปดร้อยครับ ตัดชึบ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 แปดหกสี่สิบแปดใส่ศูนย์ตัวหนึ่งครับ คำตอบข้อที่ตอบต้องได้อย่างน้อยสี่ร้อยแปดสิบคะแนนครับ ข้อยี่สิบสอง คำตอบคือสี่ร้อยแปดสิบคะแนนครับ